แต่เมื่อท่านมาที่นี่แล้วเนี่ยหน้าที่เราในฐานะส่วนกลางเนี่ยก็มีหน้าที่ทำให้ท่านได้เห็นภาพรวมว่า JoinAndCoin คืออะไร
เชื่อไหมว่า สิบเจ็ด ปีเนี่ยมันยิ่งกว่าความฝัน
แต่วันนี้ JoinAndCoin มาเติมเต็ม ให้ดิฉันมีเวลาอยู่กับครอบครัว
เจอสิ่งที่ดีแล้วเดินหนีทำไม หกสิบสามแล้วมีรายได้ต่อละเดือนห้าหกหมื่นมีที่ไหน
เพราะบริษัทมีสิ่งดีๆ เราควรจะเข้าไปเรียนรู้ ไม่ใช่ว่าเข้ามาแค่ซื้อกินซื้อใช้อย่างเดียว คุณก็ได้ แค่ซื้อกินซื้อใช้ แต่ถ้าคุณเดินตามระบบเนี่ยป้ามอสพิสูจน์แล้วนะคะ
ให้แนวคิดกับคนรุ่นใหม่ นะคะว่า คุณทำงานไม่เป็นไร คุณเรียนจบมา คุณเอางานเอาความรู้ที่คุณเรียนมามาประยุกต์ใช้กับของเรา เพราะของเราเครื่องมือของเรามีพร้อม